วันเวลาผ่านไปทีละวัน ความอัดอั้นและไฟในทรวงของหนานแสงก็ยิ่งคุโชน เขาเห็นหน้าแม่คำแปงทุกครั้งที่หลับตา น้ำตาที่แม่กลืนไว้ ความเจ็บที่ไร้คนเหลียวแล มันกัดกินหัวใจเขาเหมือนหนอนในแผลสด กระทั่งจนถึงคืนเดือนดับ ฟ้าปิดมืดสนิทไร้แม้แต่แสงดาว เสียงสุนัขเห่าหอนเรียงรายกันมาเป็นทอดๆ จนกระทั่งเสียงหมาหอนมาหยุดที่หน้าบ้านหนานแสง หนานแสงนั่งกลางห้องเพียงคนเดียว ท่ามกลางแสงมัวซัวจากตะเกียงน้ำมัน เขาหยิบตลับขี้ผึ้งไม้สีดำออกมา ฝาไม้เปิดออกช้าๆ เสียงดังแครกก็ดังขึ้น กลิ่นขี้ผึ้งผสมสมุนไพรแผ่วขึ้นจางๆ แต่อีกกลิ่นหนึ่งกลับแทรกขึ้นมาพร้อมกลิ่นคาวเลือด หนานแสงนั่งนิ่งจ้องเขม็ง เขานึกถึงถ้อยคำของหลวงพ่อบุญตัน เมื่อถึงคืนเดือนดับ ทาขี้ผึ้งนี้ที่ปาก แล้วว่าคาถา จิตจะถึงผู้ทำกรรม หนานแสงเอาปลายนิ้วแตะขี้ผึ้ง แล้วทาช้าๆ ที่ริมฝีปาก ในวินาทีนั้นเอง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงลมหายใจกลายเป็นเสียงกระซิบลึกลับวนรอบกาย โอม อิสวาสุ สุสวาอิ ปอบม้าบ้องเอหิจิตตัง ปิยังมะมะ ผู้ใดคิดร้าย ผู้ใดทำบาป ให้กรรมย้อนคืนดังแสงดวงตะวัน นะมะพะทะ เมื่อว่าคาถาสิ้นสุด เสียงครางโหยหวนแผดขึ้นในหัว หนานแสงสะดุ้งร่างสั่นเทิ้ม เส้นเลือดทั่วร่างกายนูนขึ้นใต้ผิวหนัง ความร้อนแผ่กระจายทั่วกายเหมือนไฟลามในทรวง เขาทรุดลง มือขยุ้มหน้าอกแน่น ภาพในหัวแล่นวูบ เห็นนิมิตเงาร่างมนุษย์ท่ามกลางหลุมถ่านไฟ คุกเข่าขอชีวิต เห็นเลือดไหลรินบนพื้นดิน เจิ่งนองไปทั่ว เห็นดวงไฟสีแดงก่ำลอยวนรอบตัว แล้วร่างเขาก็เริ่มแปรเปลี่ยน ผิวกายหนานแสงเริ่มคล้ำขึ้นทีละน้อย ดวงตาแดงฉานปานเลือดสด เส้นผมตั้งฟูเหมือนถูกลมหมุน เสียงคำรามต่ำลอดออกมาจากลำคอ เขาไม่อาจควบคุมร่างกายตัวเองได้อีกต่อไป ฟันแหลมงอกขึ้นจากเหงือก กรงเล็บยาวขึ้นในพริบตา ในเงาสะท้อนกระจกตรงหน้า หนานแสงมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เขารู้เลยว่าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขากลายเป็นปอบม้าบ้อง อาชาผยองโดย